โอเค คลิปนี้ อาจจะเอาแบบ สั้นๆ แล้วก็พอเข้าใจอยู่เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดกูเล่าประสบการณ์ของเกมนี้กูว่าคงจะยาวเหยียดเป็นชั่วโมง ฉะนั้นสักนิดสักหน่อยก็อย่างดีกับเกมที่กูชอบที่สุดอย่าง Cyberpunk 2077 Cyberpunk นะเว้ย2077 เนี่ยก็ ถ้าเกิดเล่าตามประสบการณ์ก็ต้องเริ่มต้นด้วยตั้งแต่วันแรกที่ได้เปิดเลย เพราะกูเป็นคนที่ซื้อเกมตั้งแต่มัน pre-order มันสามารถ pre-order ได้หรือว่าซื้อตั้งแต่ที่แบบว่าเกมยังไม่เปิดอ่ะ กูเองกูซื้อ สาเหตุที่กูซื้อตอนนั้นก็มาจากไองาน E3 ที่ Cyberpunk ได้เปิดเว้ยที่ตอนแรกกูก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก จนกระทั่งคนคนหนึ่งมันมา คนคนหนึ่งเลย ที่กูดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วกูติดใจเขามาก แบบ my idol my idol
Wake the f up, samurai. We have a city to burn.
ไอ้เหี้ยกูช็อกนะเว้ย พอเคียนูรีฟมันมา ตอนงาน E3 อ่ะ กับมีมประจำกายอย่าง Your Breath
You're breathtaking!
ซึ่งกูนี่ก็บอกว่า เชี่ยกูจะได้เล่น อยู่ใกล้ๆกับพี่เคียนูว่ะ เชียดเคกูต้องจัดแล้วว่ะ ไอ้เชี่ยกูต้องซื้อแล้วว่ะ ไม่เป็นไรเว้ยกูซื้อเลย กูซื้อเลย จุ๊บจุ๊บไป ไอ้เหี้ยไม่ต้องรอเลย มากูรอเกมเปิดอย่างเดียว แล้วก็ <laughs> ช่วงเกมเปิด
Can't deny it, it's all true. But everybody still wants to live here. This city's always got a promise for you. Might be a lie, an illusion. But it's there, just around the corner. And it keeps you going.
ช่วงเกมเปิดเนี่ยสำหรับกูคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่หรอก กูเจอบั๊กบ้าง บางครั้งบางคราว กับบั๊กที่แบบว่าถนนก็หาย บั๊กกับที่แบบว่าอยู่ดีไอ้เหี้ยศัตรูแม่งก็อยู่บนฟ้า หรือว่ารถแม่งก็ลอยบนฟ้าตกลงมาระเบิดตู้มเป็นโกคัน หรือว่า ไอ้เหี้ยรถอยู่ดีก็ spawn ไปชนกับรถคนอื่น หรือ NPC ที่ขับรถและไม่ไป เฮ้ยมันยังมีอีกมากมายนะเว้ยแต่กูจำได้แค่นี้ แต่ว่ากูก็ยังเล่นต่อไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยเว้ยซึ่งสิ่งที่กูชอบก็มี story side quest และก็ทางเลือกต่างๆ ทาง ending แล้วก็ mini side quest ที่มันเป็น side quest สีน้ำเงินน่ะที่แบบว่าเป็นภารกิจที่เราทำหน้าที่เขาเรียกว่าอะไรวะทำหน้าที่ที่คนหนึ่งเขาให้หน้าที่กับเรามา เรจิน่ามันจะให้ประมาณ 20 ดูการฆ่าไซโค Cyber Psychosis เออ ชีชในที่สุดกูจำได้ไอ้เหี้ย <laughs> ซึ่งตอนแรกในการเลือก difficulty หรือว่าเลือกสายเนี่ย ส่วนใหญ่กูเลือก Street Kid นะเว้ย กูไม่ค่อยได้เลือก Nomad กูไม่ได้เลือกCorpo หรือว่าอะไรอย่างงี้ กูเลือกแต่ Street Kid อย่างเดียว เพราะว่า Cyberpunk รูปหน้าปกแม่งโคตร street เลยอะ Street Kid กูเลือกไปเลย แล้วกูก็เลือก difficulty กูก็งงเหมือนกันว่าไอ้ QR code ข้างล่างตอนที่มันเลือกโหมดยากเนี่ย มันเป็นเหมือนว่าโหมดที่มันให้อยู่แล้วหรือเปล่า ชีช ไอสัตว์ กูก็เลือกสิครับรออะไร และ oh my god ในช่วงเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เหมือนตอนนี้นะเว้ยที่เราสามารถจัดการทุกตัวละครได้ เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันมีเวลของมัน อย่างเช่นพื้นที่ที่เราอยู่เวลของศัตรูที่เราไปเจอมันจะน้อย มันจะน้อย แต่ถ้าเกิดเราเผลอไปเดินในที่ที่แบบว่าเวลเยอะๆ แล้วมึงอยากจะไปฟาร์มเวลแล้วก็นะ hell no มึงตายศัตรูไม่ยิงทีมึงไปเยี่ยมยมบาลแล้ว แล้วก็ skill ที่มันให้มาแต่ละอันมันใช้ยากอยู่ มันใช้ยาก มันใช้ยาก ตอนที่ให้มาตอนแรกๆนะ กูก็งงเหมือนกันว่ากูต้องอัพอันไหน แต่ส่วนใหญ่กูเล่น stealth กูเป็นคนชอบเล่น stealth ในช่วงนั้น กูก็เลยอัพแต่ stealth ซึ่งกูได้ stealth กับเขาไหม ก็มีบ้าง ก็มีบ้าง แต่บางทีกู stealth พลาดกู restart เกมทันทีเลยเฮียอ๋อ เมื่อก่อนไออันเนี้ย กูโคตรเสียใจเลยเว้ย ก็คือปืนใส่ hop up ได้ ในช่วงเมื่อก่อนน่ะ ทุกปืนเลยไม่ว่าจะเป็นปืน snipe ปืนพกหรือปืน Legendary หรือว่าปืนของ Johnny Silverhand หรือว่าปืนที่อะไรก็ช่าง เราสามารถใส่ hop up ได้ให้ปืนมันแรง มึงจะสามารถใส่ hop up ให้ปืนมันแรงจนแบบว่า damage ชี้ฟ้าไปถึงตรงนู่นหนูประมาณหมื่นได้ หรือว่ามึงสามารถยิงเพื่อให้ลูกกระสุนมัน side โค้งเด้งเด้งลูกกระสุนเด้งหรือว่ามึงจะอะไรอย่างนี้ มันได้หมดเว้ย hop up ตอนนั้นคือแบบใส่แล้วแบบอู้เยี่ยมไปเลย แต่ตอนนี้เขาออกแล้ว ซึ่งปืนที่กูเสียใจที่สุดก็คือปืนของจอห์นนี่ เพราะเมื่อก่อนปืนของจอห์นนี่มันใส่ได้ แต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว ชีชโคตรแย่ แต่มันก็ดีขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็กูไม่ได้แตะสาย hack เลยนะในช่วงเมื่อก่อนสาย hack นี่คือเป็นสายที่กูไม่ได้แตะเลย ใส่ของเมื่อก่อนก็ไม่ได้ใส่เยอะได้มากถึงตอนนี้ เพราะเมื่อก่อนไม่รู้มันใส่ได้ limit น้อย มันได้ limit แบบน้อยมาก แล้วก็ story เฮ้ยเฮ้ย story เฮ้ยมึงเคยโดนหลอกปะมึงเคยทำภารกิจไอเครื่องหมายอัศเจรีที่แบบว่ามันเป็นสีเหลืองแบบไอ้นี่เลยอะแบบไม่ใช่ side quest อะมันเหมือนไม่ใช่ side quest อะมันเป็นแบบสีเหลืองแล้วข้างตรงกลางเป็นสีดำอะไอเครื่องหมายตกใจอะมันเหมือนเป็นภารกิจหลักเว้ยซึ่งถ้าเกิดตอนแรกมึงทำภารกิจหลักไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นภารกิจ Nocturne ที่อะไรสักอย่าง แล้วมันจะเป็นภารกิจที่เราไม่สามารถหวนกลับคืนมาได้ ซึ่งไอ้เหี้ยตอนแรกกูไม่รู้ว่ากูต้องทำภารกิจอย่างอื่นด้วยไอ้ภารกิจ side quest ต่างๆ ให้มันจบ เพราะว่าไอ้ อันสุดท้ายสุดของไอ้ภารกิจหลักที่เราได้มาเนี่ย มันจะต้องเลือกกับทางที่เราเลือกจากภารกิจรองด้วย ก็คือ ending ต่างๆ มันจะเปิดให้เอง เปิดให้เองอ่ะไอ้เหี้ยซึ่งถ้าเกิดมึงไม่ทำภารกิจรอง หรือว่าอะไรประมาณนี้ มึงจะได้ ending เดียว แล้วมันคือ ending ที่เหี้ยที่สุด ก็คือ ending ของอาราซากะ fuck that shit กูไม่ชอบอย่างแรง แต่กูก็โดนหลอกไปแล้วไง และ Adam Smasher ช่วงนั้นนี่คืออู้ชีชยากยากยาก ตอนนี้ก็ยากเหมือนกัน ไอ้เฮีย missile เฮียอะไรแม่งยิงที one shot ตาย นี่กูก็ไม่รู้เนี่ยแม่งโอ้ <laughs> กูก็งงเหมือนกันว่า damage missile นี่ทำไมมันแรงแรงแรงจัง แล้วตอนนั้นเราก็เล่นจบไปหลายรอบแล้วของ Cyberpunk เมื่อก่อนนะ และเราก็ได้พักไปกับเกมนั้นเว้ย เพราะว่าก็อิ่มตัวช่วงนั้นมันก็อิ่มอิ่มตัวกับเกมนั้น ซึ่งกันนะ อย่างที่เราทราบกันดีว่า bug มันก็ยังอยู่ ทั้งตำรวจอยู่ดีก็ warp มาตอนที่เรายิงยิงคน อยู่ดีตำรวจแม่งก็ warp มาเลย โดนนี่คือแบบเหมือน spawn มาเองแบบ what ไอ้เหี้ยมึงไม่มีขับรถไล่กูเหรอ แม่งมาปุ๊บโดนแบบดีดนิ้วมาหามึงเลยอะกูก็เลยพักและ Cyberpunk มันก็อัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆ อัปเดตไปเรื่อยๆ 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 จนมันดีขึ้น แต่กูก็ยังไม่ได้เล่น จนกระทั่ง
The game is fixed.
There's no debate. I am a great with the weight. Whether 22 or the 38, that is 60 way.
God damn และกับการ overhaul หรือเหมือน rework เกมมาใหม่ให้แบบว่าเป็นอะไรที่ดีมากกว่าเดิมอ่ะ เชี่ย แล้วกูสามารถ dash ได้ด้วย เชี่ย แล้วแบบอาวุธอะไรก็เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยเฮีย story ที่เข้มข้นชิบหายจนกูไม่รู้ว่ากูต้องเลือกใครกันแน่เฮีย แล้วมันมีฉากเกมที่เหมือนมึงเล่นในเกมผีเหมือนมึงเล่น ไอ้เฮียเอาล้านหรือเฮียอะไรสักอย่างเฮีย ว้าว แล้วคือแบบกู mind blown กับการอัปเดตครั้งนี้มากๆ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยอ่ะ ดีสุดๆไปเลย แล้วมันก็ปนกับเรื่องแย่ก็คือ hop up ใส่ปืนไม่มีแล้ว นั่นคือเรื่องเหี้ยที่กูไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ และมันก็ให้ความสำคัญกับชุดที่เราใส่หรือว่า อะไรประมาณนี้ ซึ่งเรื่องชุด คือเมื่อก่อนน่ะ costume มันเพิ่มเกราะมาด้วย และเกราะมันสามารถ เหมือน random status ให้เราอะ คือชุดเกราะที่เราเก็บได้จากศัตรูใช่ไหมมันจะ random status ให้เราเว้ยคือเราจะสามารถได้คีแรงขึ้น หรือว่าได้คีมากขึ้น หรือว่าอะไรประมาณนี้ หรือเกราะเยอะขึ้น หรือนี่มากขึ้น ซึ่งเอาตรงๆ กูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีตัวละครกูก็กลายเป็นเหมือนแยงกี้จากไหนก็ไม่รู้ ซึ่งหลังจาก Phantom Liberty มาปุ๊บ แม่งเอาออกใส่เป็นเหมือนกับไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้ เหมือนกูไม่ได้เอกูตอนนี้กูไม่ได้เล่นนานแล้วไง แต่ กูก็รู้อย่างเดียวว่ามันเอาออกใช่แล้วมันก็ใส่อย่างอื่นเข้าไปแทนด้วย ก็คือเป็นเหมือนกับที่เราใส่พวกซาเดนวิสตันหรือว่าอะไรประมาณนี้นั่นแหละคือที่เราสามารถใส่เกราะเข้าไปข้างในได้ แล้วมันก็ให้ความสัมพันธ์กับตรงนั้นด้วย ซึ่งมันดีมากๆ กูจะได้แต่งตัวแบบเท่ๆ โดยไม่ต้องกลัวเรื่องชุดเกราะ หรือ status ที่อะไรที่มันอยู่ในชุดเกราะอันนั้นมันไม่ดีหรือที่อะไรอย่างนี้ มันไม่จำเป็นแล้ว ก็คือกูสามารถแต่งตัวเท่ๆตามสบายกูได้เลย ซึ่งมัน amazing for me แล้วก็ skill ที่ปรับมาใหม่ skill ที่ปรับมาใหม่ สายแต่ละสายไม่มีความสำคัญเป็นของตัวเองเลย ซึ่งมันก็ดีเป็นเหมือนกัน stealth แม่งดีขึ้น สาย hack ดีขึ้น สายปืนกลหรือสายพกแม่งก็ดีขึ้น สายมีดดาบมันยังดีขึ้นเลย มึงสามารถเป็นซามูไรจริง ๆ ได้แล้ว แม่งคือแบบ ว้าว แล้วก็ภารกิจเยอะขึ้น ภารกิจที่มันดีบ้างแล้วก็ ทำให้เราต้องนั่งคิดว่าทางไหนทางที่ดีทางไหนทางไม่ดี มันก็มีบ้าง แน่นอนอยู่แล้วแม่งมีหมดเลย ซึ่งโอ้ แต่ละอันบางมีอัน dark ๆก็เหมือนกัน มันทำให้เกมนี้มันดูมีความหลากหลายเว้ย ซึ่งเนี่ยแหละ มันเลยทำให้กูชอบเกมนี้เป็นอย่างมาก และอีกอย่างเกมนี้มันก็เป็นเกมหนึ่งที่ทำให้ท่านผู้ชมเจอผม ตอนช่วงแรกนะ เพราะว่าคลิปแรกของ Cyberpunk แม่งวิวอย่างเยอะมากๆ ก็ขอขอบคุณด้วยละกัน ใครที่อยู่ตอนช่วงนั้นนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยละกัน ก็พอแล้วสำหรับ การพูดครั้งนี้ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเอายาวกูเลิกเจ็บคอแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปใหม่ต่อไปว่าจะเป็นเกมอะไรเราก็จะเล่นนะเว้ยบ๊ายบาย adios ครับ